ไม่มีฟุกหรือพี่กดให้ อ่ะได้ยัง ไอเลือดร้อยอะได้ยัง ไอที่เพิ่มเลือดร้อยยามา อ๋อเออกดให้แล้ว
ในขอบเขตของกำแพงกัน มีความฝันถึงวันปลดปล่อย รับผลกรรมที่ทำมา
แค่แม่งเก๊กค่าเฟอร์ดี
วันเวลาที่รอคอย
ครั้งเย็ด
มันเป็นธรรมเนียมน่ะเบรกเกมไม่เข้าใจอ่ะ
หวังลบแผลด่างพร้อยลบรอยใน
โอ๊ย ไม่สบาย
ใจ ในอ้อมกอดของการเวลา
รู้จักไหมธรรมเนียมเก๊กค่าเฟอร์อะ
พัน
ช่วงนี้กำลังฮิต
ธนากรรมที่ทำไว้
เอาหมอไม่เก๊กอ่ะ จะฆ่าทิ้งเลย
เคลื่อนพ้นผ่านจากวันนี้ชีวิตนี้เมื่อลมหายใจ ผ่านถึงวันพ้นไปจากการจองจำ หลังกำแพงแห่งนี้ มีบางอย่างซ่อนอยู่ซี่กรงโซ่ตรวนประตู
สลบสลบ
มีอยู่ผู้ชดใช้
สัตว์อยู่ไหน อยู่ไหน
กรรม ผลกรรมย่อมหนีไม่
เจ้าแรงถือ สาวยิงดาบมาเหรอ
พ้นที่ได้กระทำร่างกายที่ถูกจองจำผลกรรมติดจำในใจ
ตายหาไป มา
เป็นไทยวะเนี่ย
สวย
อุ้ยเอาไอ้ที่ปั๊มด้วย
ดีจ้า What up girl What up girl อีที่อากาศจอดำจัง
ใครวะ
วันนี้เราจะมาพบกับทีมงานเจียเชิญยิ้มครับผม
หลังกำแพงแห่งนี้ มีบางอย่างซ่อนอยู่ซี่กรงโซ่ตรวนประตู
โอ้โห
มีอยู่ผู้ชดใช้กรรม ผลกรรมย่อมหนีไม่พ้น ผลที่ได้กระท
ถามด้วยซีเมนต์
เฮ้ย
ำร่างกายที่ถูกจองจำผลกรรมติดจำในใจ
อะไรวะ กดด้วยไม่ซ้ำอ่ะ
ผมเลยแม่งแหลก เอาน้องคิวอยู่ไหนไม่เห็นมาทุกทีน้องคิวจะมาเก็ตไก่ไม่ใช่หรือ น้องคิวทำไมเป็นไก่เหรอเดี๋ยววันนี้ไม่ได้เป็นไก่นะ
ไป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 ป้อมป้อม
โอ้นะ จะแกล้งทำตัวมันแย่ไปหน่อย
ไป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 ป้อม
เฮ้ยโยไอ้สุดยอดนี่หว่าจับแม่นดิ
บางพื้นที่ที่สายลม ไม่เคยจะพัดผ่าน โอ้ดอกไม้ไม่ผลิบาน
What the fuck
คงเหล็กกั้นความฝันเรา
เป็นไก่เป็นเพื่อนเลยนะ
โซ่ตรวนรัดมัดตีนมือ
ป้อมเอาดิ เอาคุณได้ป้อมแล้วอะ
เพียงพอหรือทั้งวิญญาณ
เอาดิ
เหี้ยนินจาจำแม่นเสีย
เล่ภาพบนหลักอา ผิวทานแดงตา หลังมาก เจ็บปวดร้าว หนาวใน
ป้อม
นักต่อสู้
ไม่ให้สบาย ไอ้เหี้ยการ์ดจอดังจัง
โอบกอดโลก ความฝัน บางคืนค่ำน้ำตาตก
โอ้
ไม่มีนกร้องเพลงกล่อมใจ
โอ้ไม่นะซาร่า
แสงดาวส่อง
โอ้ซาร่า
ลำร้องข้างใน
โอ้ซาร่า ให้ตายเลยซาร่าไอ้เหี้ยตีกูจังสัตว์เด้อ
กายใจโบยบิน
ไอ้เหี้ยนี่กูไม่กดยาตีกูจังเลยสัตว์
ฟ้ามองเห็นใจเต้นอยู่
เดี๋ยวมึงรู้เลยมันจะเป็นยังไง ไอ้เหี้ยการ์ดจอไม่ทัน
บทเพลงต่อ ยัง
อยู่ไหนอะ
ไหนอยู่ไหนไอ้คิวฆ่ามึงไอ้สัตว์
โอ้โหเหี้ย
แต่ข่าวว่าเรากดยามาเก็บไก่
เดี๋ยวที่ผ่าน
คนอื่นเขากดยามาเก็บไก่เหี้ยมึงเก็บยาก็เลยกดยากดไก่ กระทืบต้องกระทืบซ้ำ
สามัญชน
<laughs> โอ้ โห โอ้โห โอ้โห วัดทราบ วัดทราบไหนมาทราบ ทราบแม่มึงดิสัตว์
ตามองเห็นใคร
แม่งเดินตามไก่ไม่ทันเลย
ยังหัก
พี่คิวครับรู้ไหมครับว่าพี่คิวนี่ไอดอลผมเลยครับกดยามาเก็บไก่
ไอฟิวโดนพิษแล้วอ่ะไอฟิวโดนพิษแล้วเฮ้ยไอฟิวโดนพิษแล้ว
ไอดอล พี่คิวนี่ไอดอล
ก่อน โอ้รถออกไป โอ้รถออกไป
อ๋อตายสิกู บายบายตัวมือถือ ตีกูจ้างไอ้เหี้ย
ความเท่าเทียมอยู่แห่งไหน
สุดยอดว่าไงได้ข่าวว่าเราฮอตเหรอ
ในชานที่เธอรัก
ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
อยู่ในใจอันแน่นหนัก
วันนี้เกณฑ์ลงงอ
เวลา
กลางหน้าตัก ยิงนัก
โหกระตุกที่ผาย
ความเท่าเทียมอยู่แห่งไหน อยู่ในชานที่เธอรัก
เอามาเฮียคิวอยู่ไหนเอามัน เอาคิวมึงไม่ตีไก่เหรอ
กลางหน้า ยิงนัก
เฮ้ยวันนี้ฝนตกแน่เลย เฮียคิวไม่ตีไก่
ที่มันกดยาไง เฮ้ยพิษแล้วมันตีกันล่ะเอ็กหมดว่ะเอ็กหมด
ความเท่าเทียมอยู่แห่งไหน
นี่ไงมึงเก็บกูมากูไอ้สัตว์
อยู่ในตาที่เธอ
นี่ตีจังไอ้สัตว์ตอนกูต้องกดยาเนี่ยไอ้เหี้ย
ในใจอันแน่นหนัก
กูก็ตามแล้วว่ะ
กลางหน้าตัก นัก
เอาไอ้ปอบดิ
ความเท่าเทียมอยู่แห่งไหน
น่าไปตี
ไอ้ปอบนอนป่ะ
ผมถามได้บัฟมึงที่เอาบัฟม่วงเหรอเอาบัฟม่วงเหรอ
ลุมไอ้ปอบดิลุมไอ้ปอบดิคิมดิ
ดูมาที่คิวด้วยให้แม่งหนีให้แม่งหนีไปเซิร์ฟอื่น
ไอ้ปอบตัวเดียวเลย ฮะ ไอคิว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  คิวลงแล้วไอคิวลงฟิกแล้ว
คนอย่างเรา ไม่มีใครต้องการ หรือฟ้าบงการ ให้มันเป็นคนไม่ดี ไม่เคยหวัง ว่าจะมีใครเข้าใจ
ตีกูจังไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อันนี้ก็เจ็ดพัน เฮ้ยเก๊กไม่มีอ่ะเก๊กหมดอ่ะ โอ้ยาเขาหมด
ขึ้นสังเวียนกับกูไหมไอ้คิวไอ้สัส
เก๊กหน่อยเก๊กหน่อย
ฮะผมไม่ได้เข้าหมอพี่
ไม่เดี๋ยวฟุกเก๊กหน่อย ฟุกอยู่ข้าง
งานอารมณ์เก๊กหน่อยงานอารมณ์
อยากให้รู้ว่าคนเลวๆก็มีจิตใจเหมือนกัน ใครจะรู้ที่จริงมันเหงา มันปวดร้าวลึกๆในใจ
มีหมอเหมือนไม่มีเลยหายมึงไม่เก๊กให้ด้วยนะ
เอาไอ้ป้อมป้อม
แม่งลงทุนนะ ซื้อ เอาทำเจ็บใจ
ไอ้เจ๊เนี่ย เอาไอ้เจ๊ ไอ้เจ๊ โอ้โหดอกเดียว ยากูหมด ได้ปะ เฮ้ยโหแค่300เองอ่ะ
มีนินดีอยู่
คนละสองพัน
นินผัดผักนินผัดไข่ข้างหนึ่ง ดีจังเหี้ย
โอ้600 700
ที่สังคมไม่ยอมรับ หัวใจ ที่ตาย
600เองทำไมทำไม่ได้วะ
มืดมน สิ้นแล้วทุกสิ่ง
ผมมาลงคุมทรัพย์แล้วครับ
ช้ำใจเพียงใดก็จำยอม เมื่อไม่มีแล้วซึ่งความหวังจึงแบกกฎเกณฑ์ของสังคม แล้วใช้ ชีวิตเป็นเดิมพัน เส้นทางนี้มีแค่เพียงของเพื่อนเท่านั้นหัวใจกัน จุดหมายที่หัวใจนั้นไม่มี
โอ้โห
เฮ้ยเขาปั้มเหรอ ต่อมาต่อมาพี่ ผิดแล้วเนี่ย
หากเปลี่ยนได้ชีวิต ก็อยากเป็นคนดีงาม ให้คน ทุกคนนั้นเชิดชู แต่ใจฉันก็รู้ ว่าสายจนเกินการ ฉันยอมจะใช้กรรมที่ทำมา เมื่อไม่มีแล้วซึ่งความหวัง จึงแหวกกฎเกณฑ์ของสังคม
เท่ากันไม่แพ้หรอก
แล้วใช้
ตินเต้
ชีวิตเป็นเดิมพัน
ชีวิต
เส้นทางนี้มีแค่เพียงพ้องเพื่อนเท่านั้นเข้าใจ
ระฆัง อะไรวะอยู่ว่าอะไรวะ ระฆัง ไม่เท่านั้นอะ
กัน
มันก็บอกถ้าเท่ากันไม่แพ้